โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาบอกตำแหน่งของสัญลักษณ์บนเกาะ Watatsumi ที่จะเป็นสัญลักษณ์แปลกๆ ให้เราตามสำรวจทั่วบริเวณเกาะเพื่อรับความสำเร็จลับของโจรสลัด โดยในความสำเร็จนี้จะมีเงื่อนไขและวิธีการอย่างไร และตำแหน่งของสัญลักษณ์จะอยู่ตรงไหนบ้าง ก็มาติดตามกันดูได้เลย โดยขั้นแรกนั้นเราจะต้องวาร์ปมาตรงจุดวาร์ปด้านล่างของเกาะ เพื่อตามหาบันทึกจดหมายของกองโจรล่าสมบัติ เพื่อเป็นการเริ่มต้นหาสัญลักษณ์โดยเมื่อเราวาร์ปมาถึงเราจะวิ่งกลับไปยังด้านหลัง โดยค่ายของโจรล่าสมบัตินั้นจะอยู่ภายในถ้ำติดทะเล และเมื่อเรามาถึงยังบริเวณถ้ำเราก็จะพบกับบันทึกของกองโจรล่าสมบัติ โดยในบันทึกนั้นจะบอกเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่ลินโซโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ได้ซ่อนสมบัติเอาไว้ ซึ่งเขาได้ทิ้งสัญลักษณ์ไว้มากมายบนเกาะ ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่เราจะต้องไปตามหาสัญลักษณ์เหล่านั้น เพื่อตามหาสมบัติและรับความสำเร็จโดยจะมีที่ไหนบ้างก็ตามมาดูกันได้เลย โดยผมได้รวบรวมตำแหน่งของสัญลักษณ์ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นหมุดรูปเครื่องหมาย quest โดยผมจะพานำวิ่งเอง สามารถวิ่งตามผมได้เลย โดยในจุดแรกนั้นให้วาร์ปมาตรงบริเวณตอนเหนือของเกาะ ซึ่งในจุดนี้จะมีสัญลักษณ์ของโจรสลัดอยู่สองอัน โดยเมื่อเรามาถึงให้วิ่งกลับหลังไปทางในเกาะ โดยเราจะกระโดดลงไปตรงหน้าผานี้นิดหน่อย ก็จะเจอกับสัญลักษณ์อันที่หนึ่ง โดยสัญลักษณ์จะอยู่ตรงบริเวณหน้าผา ซึ่งเราจะเข้าไปสำรวจบริเวณนั้น และพอเข้ามาถึงเราก็สามารถขุดสมบัติขึ้นมาได้ และเมื่อเราขุดสมบัติเสร็จเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านล่างนี้เลย ให้เรากระโดดลงหน้าผาไป ซึ่งสัญลักษณ์จะติดอยู่ตรงบริเวณหน้าผา ให้เราสังเกตดูดีๆ และเมื่อเรามาถึงบริเวณสัญลักษณ์ตรงนี้ เราก็จะพบว่ากองโจรล่าสมบัตินั้นได้ขุดสมบัติออกไปก่อนแล้ว จึงจะไม่มีสมบัติตรงบริเวณนี้ให้ขุด และเราสามารถไปจุดต่อไปได้เลย โดยจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางด้านขวาของเกาะ ให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณเสาวาร์ปทางด้านขวา โดยในตรงบริเวณนี้จะมีสัญลักษณ์อยู่สองอัน ซึ่งเมื่อมาถึงเราก็ล่อนลงมายังในเกาะ ล่อนตามผมมาได้เลย โดยสัญลักษณ์ในจุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณใต้หิน ก็ต้องลองสังเกตดูกันดีๆ โดยเมื่อเรามาถึงในจุดนี้ก็จะพบว่าสมบัติตรงบริเวณนี้ได้ถูกกองโจรล่าสมบัติขุดไปแล้ว เราก็จะไปยังจุดต่อไปซึ่งจะอยู่บริเวณนั้นพอดี ซึ่งให้เราวิ่งกลับหลังมา โดยสัญลักษณ์จะอยู่ตรงบริเวณน้ำตกตรงหน้าผา วิ่งตามผมมาเลย โดยในจุดนี้สมบัติก็จะถูกขุดออกไปแล้วอีกเช่นกัน จึงทำให้บริเวณนี้ก็ไม่มีสมบัติให้ขุด เราก็จะไปที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปนั้นเราจะวาร์ปมาตรงบริเวณแท่นวาร์ปด้านล่างของเกาะ ซึ่งเมื่อเราวาร์ปมาถึงเราก็กระโดดลงไปด้านล่างได้เลย โดยสัญลักษณ์ในจุดนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าผาอีกเช่นเดิม สังเกตกันดีๆล่ะ ซึ่งในจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สมบัติโดนขุดไปแล้ว ก็จะไม่มีอะไรขึ้นให้ขุด แล้วก็จะไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยในจุดนี้เราก็จะวาร์ปมาตรงแท่นวาร์ปทางด้านล่างของเกาะ และเมื่อเรามาถึงให้เราวิ่งเลาะหน้าผาไปทางด้านซ้าย โดยสัญลักษณ์อันต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณน้ำตก ก็วิ่งตามผมมาได้เลย โดยสัญลักษณ์นั้นก็จะอยู่ตรงใต้น้ำตกเลย และในจุดนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่ยังไม่ถูกขุด เราจะสามารถขุดสมบัติขึ้นมาได้ โดยเมื่อเราขุดสมบัติขึ้นมาเสร็จเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยในจุดต่อไปนั้นให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณเสาฮิว ซึ่งในจุดนี้จะอยู่ทางด้านใต้ของศาลเจ้าซังโกะโนมิยะ และเมื่อเราวาร์ปมาถึงเราก็กลับหลังหันแล้วก็เดินลงมา สามารถเดินตามผมมาได้เลย โดยสัญลักษณ์ในจุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณหน้าผา โดยในจุดนี้สมบัติก็ยังไม่ถูกขุดขึ้นมา เราจึงสามารถขุดขึ้นมาได้ แล้วเมื่อเรารับสมบัติในจุดนี้เราก็จะไปจุดสุดท้ายกัน โดยจุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณน้ำตกทางบนซ้ายของเกาะ เราก็จะว้ามาตรงบริเวณเสาฮิวแล้วก็เดินไป โดยเมื่อมาถึงเราจะเดินลอดหน้าผาไปยังบริเวณน้ำตก โดยในจุดนี้นั้นต้องสังเกตดีๆ สัญลักษณ์จะอยู่ตรงติดหน้าผาตรงบริเวณน้ำตก แล้วเราก็จะไปขุดสมบัติตรงบริเวณนี้กัน โดยเมื่อเราขุดสมบัติขึ้นมาทั้งหมด เราก็จะได้รับความสำเร็จลับขึ้นมา ซึ่งก็จะจบไปสำหรับความสำเร็จลับอันแรก และมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังจะมีต่อ โดยต่อจากนั้นเราจะมาทำความสำเร็จลับอีกอัน โดยการไปจัดการกับกองโจรที่มาขุดสมบัติไปก่อนเรา เพราะสมบัติต้องเป็นของเราเท่านั้น โดยเราจะว้ามาตรงบริเวณทางด้านล่างขวาของเกาะ และเมื่อเรามาถึงเราก็จะวิ่งไปยังค่ายของกองโจรล่าสมบัติ ตามผมมาได้เลย โดยค่ายของกองโจรล่าสมบัตินั้นจะอยู่ตรงบริเวณถ้ำ เราก็จะต้องเข้าไปจัดการกับพวกมัน และเมื่อเราจัดการกับกองโจรล่าสมบัติเสร็จ เราก็จะเปิดกล่องสมบัติบริเวณนั้น ซึ่งภายในกล่องนี้จะมีจดหมายของลินโซอยู่ ซึ่งภายในจดหมายนั้นก็จะเขียนเกี่ยวกับชีวประวัติของลินโซ ตั้งแต่สมัยที่เขาออกเริ่มผจญภัย จนถึงการสิ้นสุดการผจญภัย ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวความฝันของเขาในวัยเด็ก ที่จะออกไปสู่ทะเลอันกว้างใหญ่และกลายเป็นโจรสลัด โดยเขาเขียนจดหมายนี้เพื่อบอกรุ่นน้องของกองโจรล่าสมบัติ ที่เคยร่วมเดินทางมากับเขาด้วยกัน นี่ก็จะเป็นเนื้อหาโดยประมาณของจดหมายนี้ และเขาจะยังทิ้งท้ายอีกว่าเขาได้เก็บสมบัติไว้ที่ถ้ำของเขา ซึ่งก็จะเป็นถ้ำที่เราไปในตอนแรกนั้น โดยเราก็จะกลับไปยังถ้ำเพื่อไปเอาสมบัติที่เขาซ่อนไว้ และเมื่อเรากลับมายังถ้ำในตอนแรกนั้น เราก็จะสามารถขุดสมบัติขึ้นมาได้ และเมื่อเราเปิดกล่องสมบัติ เราก็จะได้รับความสำเร็จลับ สมบัติแห่งท้องทะเลอันไกลโพ้น โดยเราจะได้รับตาสัญลักษณ์ของลินโซ ที่จะเป็นไอเทม quest อีกด้วย ก็จะจบไปสำหรับการตามหาสัญลักษณ์ที่กระจายตัวกันอยู่บริเวณเกาะ Watatsumi และการตามหาสมบัติของโจรสลัด เพื่อรับสมบัติและความสำเร็จลับอีกจำนวนสองอัน หวังว่าทุกคนจะทำตามและได้รับความสำเร็จลับเหมือนกัน ขอให้โชคดีกันล่ะ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า